สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้เป็นแอปที่แจก Wallet ฟรี ใครที่ไม่เคยได้ Wallet ฟรีในกิจกรรมแจก Wallet ฟรีประจำวันก็ ดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เพียงแค่คุณทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ กดถอนเงิน เงินเข้าลบแอปทิ้งไปได้เลย 1 บาท อันนี้บอกเลยนะคะว่าได้รับเงินฟรีคนละ 1 บาท มันดีกว่านะนุชมองว่ามันดีกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรไง ดาวน์โหลดแอป กดถอนเงินเงินเข้าลบแอปทิ้ง ก็ใครอยากเล่นดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Cherry Candy ไม่มีลิงก์นะคะ ใครอยากเล่นก็ไปค้นหาที่ Playstore แล้วก็พิมพ์ไปว่า Cherry Candy ให้มันขึ้นหน้าตาประมาณแบบนี้ เราก็ไปทำการกดติดตั้งแอปเสร็จแล้วก็กดเปิด พอเรากดเปิดขึ้นมา เขาจะให้เราเล่น ผสมเขาเรียกอะไรนะ เลื่อนลูกกวาดเลื่อนลูกอมอ่ะเลื่อนประมาณแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นให้เราดูโฆษณา1อัน อันนี้เราต้องดูโฆษณา1อันก่อนนะคะจำนวนเงินมันถึงจะมาขึ้น จำนวนเงินตรงนี้มันถึงจะขึ้น นี่เพราะว่าถ้าเราไม่ดูโฆษณาจำนวนเงินมันไม่ขึ้น เราจะไม่สามารถกดถอนเงินได้ ส่วนการเล่นอย่างอื่นไม่แนะนำเพราะว่านุชบอกไปแล้วนะคะว่าแอปเนี้ยแนะนำว่าให้เล่นแค่ ถอนเงินครั้งแรกแล้วก็ลบแอปทิ้งไปได้เลย เพราะว่ามันยอดอื่นๆน่ะมันไม่จ่าย อันนี้นุชบอกเลยว่ามันไม่จ่ายอ่ะนะคะ ไม่อยากให้เสียเวลากัน การดูโฆษณาก็คือดูตรงนี้ พอเราดูโฆษณาเสร็จจำนวนเงินมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรง True Money Wallet เสร็จแล้วเราก็ไปกดถอนเงิน ในการถอนเงินของแอปนี้เพียงแค่เราถอนเข้า True Money Wallet คนที่สมัครแอปครั้งแรกมันจะขึ้นให้เราถอนตรงนี้เองอัตโนมัติ 1 บาท วิธีการถอนก็คือให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet เราก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบ หลังจากนั้นกดที่ยืนยัน พอเรากดที่ยืนยันเสร็จ ระบบจะแจ้งว่าสถานะคือกำลังดำเนินการ ตรงนี้ ส่วนประวัติจะอยู่ข้างบน นี่นะคะ Withdraw Success อันนี้คือถอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดาวน์โหลดแอปมา เล่นสักพักนึง ดูโฆษณา1อัน แล้วก็กดถอนเงินเงินเข้าลบแอปทิ้ง ก็ง่ายอ่ะเน้นมองว่าอันก็ง่ายที่สุดแล้ว ใครที่ ไม่ชอบไม่อยากได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ส่วนใครที่กดติดตามนะคะ แล้วก็สมัครเว็บหรือแอปที่นุชเอามาลงให้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบแจก wallet ฟรีแบบนี้หรือเว็บอื่นหรือแอปอื่นที่ได้เงินไป ก็ดีใจด้วย เพราะว่านุชจะพยายามหาวิธีการหาเงินออนไลน์ที่มันหลากหลายขึ้น ใครที่อยากได้เงินฟรีจากการหาเงินออนไลน์ก็กดติดตามช่องไว้นิดนึงละกันนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะ ยังไงก็ไปลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะสำหรับCandy Cherry ใช่ไหมอ่ะคลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ